1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการปรุงไป
ปรุงไป ชิมไป
เอ
จ้า
มารอดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดีเออว่าไป
เอาเดี๋ยวนี้เราทำอะไรกันบ้าง
อ้าว
วันนี้เป็นอาหารเช้าค่ะที่เราจะทำการ
breakfast brunch ต่างๆนะก็มีเป็นแพนเค้ก
แพนเค้ก
ซึ่งเราจะใส่ท็อปปิ้งก็จะมีพวกเป็นกล้วยแล้วก็น้ำผึ้ง
อืม
แล้วเอางี้ถามก่อน skill ทำอาหารไล่แต่0 ถึง 10เชิญค่ะนางสกาย
ให้เท่าไหร่
น่าจะ
เอ้า
สองเองมั้ง
แล้วตัวเอง
โอ้ มือโปรมือโปรมาม้ามาเอง เอาไปเลย8ไม่กล้าให้สิทธิ์ตัวเองนะ เดี๋ยวเพราะคนอื่นยังไม่เคยชิม เดี๋ยวให้คนอื่นให้ดีกว่า
โอเค
<laughs> ขอบอกตัวเองว่าแค่8ก็พอนาน
พูดเก่งกันเนี่ย เดี๋ยวรอรสชาติออกมาเดี๋ยวมันไม่ใช่นะ
ลองชิมดู ลองชิมดู
ส่วนเรานะคะก็ให้สักประมาณ5ละกัน
เมนูแรกที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือแพนเค้กค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ ไข่ 1 ฟอง น้ำตาล 1/3 ถ้วยตวง กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ นมสด 125 ml แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ถ้วยตวง ผงฟู 1 ช้อนชา และเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ
เริ่มที่ไข่1ฟองค่ะเราก็ตอกใส่โบว์เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล1/3 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนจนให้มันเป็นสีอ่อนเลยนะคะ พอเข้ากันประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่วานิลาไปครึ่งช้อนชา มีการต้องเทสกันด้วยการดมนะคะเวลา <laughs> ทำอาหารเราต้องใช้ประสาททั้ง5 มีแบงค์ 5ป่ะแก
ให้หอมจัด
โอเค
ใส่วานิลลาเสร็จแล้วแล้วก็
ผสมเข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ อันนี้คือเราไม่ได้ลองทำก่อนด้วยนะคือได้ไม่ได้นี่ก็คือเราก็ต้องมาลุ้นกัน จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยนมนะคะ
ให้เข้ากัน
นมจืด 15 ml ค่ะ เดี๋ยวเราให้เข้ากันก่อน ตามเลยนะ
อืม
อ่า
เราจะร่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ แป้งกับผงฟูเนี่ย แป้งอยู่ที่1ถ้วยตวงนะคะ ผงฟู1ช้อนชาจ้ะ แล้วเราก็ต้องร่อน มาให้พี่ช่วย
อืม
อ่ะค่อยๆเทไป นอนเลยจ้า รู้ไหมว่าทำไมต้องร่อน มันจะได้ไม่เป็นติดกันเป็นก้อน
เดี๋ยวเราเติมเกลือไปอีกครึ่งช้อนชานะคะ
ใช่ผงฟู ผงฟูก่อน
นี่ผงฟูนะจ๊ะ ร่อนไปด้วยกันเลย เสร็จแล้วปุ๊บ
เราใส่ข้างนอก ได้แล้วได้แล้ว
วันนี้ทำวันแรกก็ต้องมีความตะกุกตะกักนิดหน่อย
อืม EP 0 พี่ชอบมาก
แต่เราว่าน่าอร่อยนะ ใช่ไหมเพราะเราใช้เซนส์
พี่เมย์ใส่ข้างนอกเลย
ใส่เลยนะ ป้าบโอเค
อืม
จากนั้นนะจ๊ะ ที่เหลือก็คือคน
จนเนียน
ใช้กำลังมือของเราเนี่ยแหละ คนไปจนเข้ากันดีเลย ให้มันเหนียว